สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือการ Fire gamer guy เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราได้อยู่กับเกม Gotham City Impostors ปิ้ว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 วู้ เฮ้ย แบทแมนนี่ว้าวฉันคือแบทแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจ็อกเกอร์เฮ้ยนั่นแบทแมนเฮ้ย มองกูเหรอมองกู แน่จริงมาฆ่ากูสิเฮ้ยน่าเบื่อจังเฮ้ย ฉันพร้อมที่จะไปฆ่าไอ้พวกจ็อกเกอร์แล้ว เอาละพวกเราพร้อมจะไปตีดมันเร็วๆ Yeah <laughs> Oh yeah <laughs> ไม่ ฝ่ายกลางใครมันยิงไม่โดนกูหรอกเอาระเบิดกูไปกินซะ ยูฉันรวยแล้ว มึง เฮ้ยเดี๋ยวมันแบทแมนนี่เดี๋ยวมันแบทแมนนี่แล้ว เฮ้ย ไม่มีใครกล้าสู้กับฉันละสินะโอ้ยพวกกากเอ้ยอ้าวเนี่ยมันเชี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้มันเจ็บอะไรอย่างงี้วะ โอ้ขอโทษนะกับดักฉันเอง
Naughty little bat.
Where do I get one of these? Awesome! Oh!
อ้าว บ่นอะไรวะ Yeah โอเคไปเดี๋ยวคุณพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ปิ้ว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 ผมจะเล่าเรื่องแบทแมนสมัยตอนหนุ่มๆเมื่อตอนหนุ่มๆเขาได้ ปืนแม็ก ลูกโม่สองกระบอก เขาได้เมื่อเขาได้แล้วเขาก็เอาปืนลูกโม่น่ะเข้าไปในเมืองแล้วก็ใส่หน้ากากแบทแมนเข้าไปซะแล้วก็วิ่งยิงทั้งเมืองเลยโดยไม่คิดชีวิตใครทั้งนั้น นี่มันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเองไม่รู้กูแต่งได้ไงวะ
Roll. Okay, let's try this out.
โอเค
How's my level? Hello, check, check, check.
เสียงพูด
Ow, ow.
ไม่เอา อ๋อ ดังอ๋อเออช่างเถอะไป
Roll, okay, try this out.
ไปหนึ่งนะ โอเคพร้อมแล้ว How to play รู้แล้วนะ โอเคไปเริ่มทีม Deadman เราได้จอยเข้าไปแล้ว เลเวลผมอยู่ที่เลเวล4นะครับ ไป โอเค อุ๊ย โหมีคนเข้ามาด้วย อ้าวกลายเป็นที่หนึ่งไปแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เย้ได้กลายเป็นแบทแมนทันที ใครวะ โอเค เกมเริ่มแล้วผมก็คือเป็นพวกแบทแมน นั่น เราจะไปฆ่าไอ้โจ๊กเกอร์กัน ลูกสมุนของโจ๊กเกอร์ ดูสิโจ๊กเกอร์แม่งวิ่งหนีใหญ่เลย เดินแบทแมนวิ่งไงตาม โอเค ผมถนัดไอ้นี่สุดละ ใช่ผมถนัดไอ้นี่สุดโอ้ยเสียงดังเสียงดัง โอเคครับเนี่ยคือตัวละครของผมเองเฮ้ยใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ เอ้าก็มันฝ่ายจ็อกเกอร์ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวดูก่อนมาจ็อกเกอร์เปล่า น่าใช่มั้ง เอ้า อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวกลายเป็นฝ่ายจ็อกเกอร์ไปแล้ว โอเคไหนๆก็เป็นฝ่ายจ็อกเกอร์แล้ว รีบวิ่งเข้าไปเลย ฮึบ เย้ชุบ ฮึบ เฮ้ยมึงจะฆ่าเพื่อนกูไปเอากินระเบิดกูไปซะ ไม่เร็วดิ ว้าย นี่ไอ้อ้วนเอ้ยควายกากอ้วน ชุบชุบ เจ๊นี่ฆ่าได้กี่คนแล้วเนี่ยฆ่าได้2 คนแล้ว ฝ่ายจ็อกเกอร์ต้องหัวเราะต้องหัวเราะเขา เฮ้ย sniper sniper เหรอ อุ้ยโอ้ โห sniper นี่มันผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย บังอาจ อะไรอะไร อะไรกันเอ้าเฮ้ยระเบิด เจ็ดฆ่าได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ย ยิงฉันไม่โดนหรอก เฮ้ย มันไอ้แบทแมนเนี่ย
Evil shall never prevail.
โหไม่หมวกเลย ฉันจะไม่ยอมนายหรอก โอ้ยโอ้ยโดนเลยวะ เชี่ย ทำไมนะมึง เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ ย
Justice has undone you.
กูว่าแล้วกูนึกว่ามึงมองอะไร เฮ้ยใครวะแป๊บแป๊บ ช่างเถอะ ช่างแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Let that be a lesson to you.
ได้ <laughs> จำฝั่งไว้ละ นี่นะมึง
Pop like a popper.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> Pathetic.
เฮ้ยผู้หญิง Bad girl bad girl นี่มึง ไอ้เหี้ยอ้วน เฮ้ยเวแล้วปืนมก เจ็ดข้ามมาได้ด้วย โอ้ยโดนอะไรวะ เอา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 ลงมาแล้วเอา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 
Justice has undone you.
นั่นไงแม่งไปชนมุนอยู่แถวนั้นหมดแล้ว เฮ้ยเอ้านี่แบทแมนเหรอตายมึงตายมึงตายเชี่ย โอ้ย
Let that be a lesson to you.
อีบ้า ตายเยอะมาฆ่าอีก ฆ่าได้สอง
That's totally going in my blog.
โอ้ย ไอ้มึงเชี่ยอ้วนเอ้ย เฮ้ย
Evil shall never prevail!
Sniper แม่ง โอ้ยอ้วน ได้กูจะลอบฆ่ามึง ทางไหนไม่เคยมา เกือบแล้วสิ เห็นละ เย็ดฆ่าได้อีกแล้ว ฆ่าได้อีกแล้ว เฮ้ยช็อต ตาย10 50เฮ้ยโอ้เอาเวนตกใจเลย บูมเบอร์แรงบูมเบอร์แรง โอ้ยโอ้ย
Stare harder, why don't ya?
อีตุ๊ด เฮ้ยโอ้โหแม่ง ไม่นะมึง
Brain confetti!
อี เข้าเวแล้ว
Now you know what a hero looks like.
เคได้ที่หนึ่งแล้ว วิ่ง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  เฮ้ยอะไร เชี่ยอ้วนเฮ้ยมึงลอบฆ่าเพื่อนกู เฮ้ยมึง เจ๊เจ๊เจ๊ Thank for standing still ทำอะไรเหรอไอ้หนู นี่มึง
Pop like a popper!
Thank for standing still อุ้ย อ๋อ
Behold your undoer!
เย็ดพาได้17คนละ อ้าว
Don't try to upskirt me.
อีแบทเกิล ยิงกูให้ช็อตเลย เกือบไม่รอด
Normal.
โอ้โห
Evil shall never prevail.
ตัวอื่นดีกว่า โอ้ยไม่เอาตัวเก่าเนี่ย It's not kiss one more. อี รีบรีบ เวลาใกล้หมดแล้วเรา ใครจะชนะกันนะ ที่จะเก็บแต้มไม่ได้ก่อนตาย เย้ ทีมข้าชนะ <laughs> เฮ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ <laughs> ก็ได้ที่สองอ่ะนะก็ยังดีอ่ะโอ้โหนี่มันผู้หญิงเปล่าวะ <laughs> โคตรหนุกอ่ะ แนะนำให้เล่นเลยเกมเนี้ยใครอยากเล่นน่ะแนะนำให้เลยคนที่ชอบแบบซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ เกมอย่างนี้แหละแนะนำให้เลย ยูยูยู โอ้ yeah โอ้โห yeah โอ้โห yeah โอ้โห yeah thanks yeah ทำสำเร็จแล้ว โอ้โห <laughs> แป๊บเดียวแม่งเวลกาช่างเถอะ โอเคแล้วก็เล่นให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้แหละ ยังมีอีกหลายโหมดที่ยังไม่ได้เล่น อะไรวะเนี่ย ฝึกซ้อม โอ้โหแต่แนะนำให้เล่นโหมดนี้ถ้าใครอยากจะบู๊ล้างผลาญ โอเคก็โหมดนี้แล้วก็โหมดนี้ วันนี้ยังไม่เคยสักโหมดอ่ะเล่นแค่โหมด deathmatch team deathmatch โอเคก็ ชมแบบสนุกสนานไปแล้ว แล้วก็ได้ฆ่าแบทแมนหลายตัวแล้วนะเนี่ยใช่ไหมไอ้แบทแมนยิ้มยิ้มยิ้มโอเคแล้วขอจบ การ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี เฮ้ยแมงสาบป้า